วันนี้ก็สิมาแชร์ประสบการณ์เจ้าของครับพี่น้อง <coughs> ตั้งแต่เฮ็ดคลิป reels มาครับ เท้าความไปตอนก่อนน้องพี่น้องเนาะ คลิป reels ผมก็เริ่มเล่นมาประมาณสองเดือนเศษๆครับพี่น้อง ตอนแรกนะผู้ติดตามผมอยู่ประมาณพันกว่าคนครับ ทีนี้ผมเล่นมาเรื่อยๆครับพี่น้อง โพสต์คลิปลงไปเรื่อยๆครับ ผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เขาไปเยี่ยมบ้านหมู่คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์แบบสร้างสรรค์นะพี่น้อง ก็ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ เอ ไอ เพิ่นก็ นำส่งคลิปเฮาครับ ดันคลิปเฮา จนซุมื้อนี้ผมมียอดผู้ติดตาม อยู่ หกพันหกร้อย ครับพี่น้อง แต่ว่าโฆษณาบ่เข้าครับ ผมก็เลยไล่ เบิ่งคลิปเก่าๆครับ เพราะว่าย้านเฮ็ดผิดกฎชุมชนนะครับ ผมก็ไล่ไปเรื่อยๆ มันมีอยู่คลิปหนึ่งครับ ที่เป็นคลิป ลูกสาวตอนอายุประมาณสามขวบครับอายุ ตอนยังน้อยๆเลยครับ ลูกสาวคนน้อยนี่แหละครับ เพิ่นเล่นน้ำอยู่ในกะละมังนะครับ ทีนี้แม่เพิ่นก็ถ่ายครับ แล้วก็ โพสต์ครับ คือ เอ ไอ เพิ่นบ่ให้ผ่านครับพี่น้อง ผมว่าถือว่าเป็น ภาพโป๊เปลือยเพิ่นว่าพี่น้อง ผมก็เลยลบไล่ลบทุกอย่างครับ ภาพที่เกี่ยวกับเฮากินเลี้ยงแบบสังสรรค์อีหยังที่เห็นแบบ โลโก้ขวดเหล้าขวดเบียร์สิก็ลบทิ่มหมดครับพี่น้อง แต่ผมก็ยื่นอุทธรณ์ไปครับ ยื่นคำร้องไปอุทธรณ์ ก็เงียบไปครับพี่น้องก็บ่ฮู้ว่า ผ่านหรือบ่ผ่านนะครับ ส่วน ผมก็เลย คิดไปคิดมา ก็เลยลองเปิดเพจดูครับลองเปิดเปิดเพจอีก อีกแพลตฟอร์มหนึ่งครับ ก็ เปิดมาได้ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับพี่น้อง จาก คือเปิดโปรไฟล์เนี่ยข้อดีก็คือ เฮาเปิดแล้ว หมู่ที่เฮามีอยู่แล้วนี่นั่นก็สิกลายมาเป็นผู้ติดตามโดยอัตโนมัติครับ คือเป็นผลพลอยได้นะครับ ก็คือสิผ่านโฆษณาไว้โฆษณา stream ไว้ครับถ้าเฮามีผู้ติดตาม อย่างน้อย ห้าพัน คน แล้วก็มีชั่วโมงการรับชม หกหมื่น นาทีเฮาก็โฆษณาจาก stream ก็สิเข้าอัตโนมัติครับ แล้วก็ผลพลอยได้คือโฆษณา reels ก็สิเข้ามานำก้นเลยครับพี่น้อง ในระยะเวลา หกสิบ วันครับพี่น้อง ผมก็เลยทาแล้วทาอีกก็ตอนนี้คลิปผมก็สองร้อยกว่าคลิปครับพี่น้อง คลิปก็บ่ได้ปังคือเขาหรอกพี่น้องก็เฮ็ดไปเลยครับ มีหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันบ่จักคลิปดอกพี่น้อง ก็เลยมาลองเปิดเพจครับพี่น้อง ก็ต้องหาผู้ติดตามใหม่ครับจากศูนย์ครับนับหนึ่งใหม่ครับพี่น้อง ก็ได้ เฮ็ดมาสองอาทิตย์กว่าครับ ตอนนี้ผู้ติดตามอยู่ประมาณ เก้าสิบกว่าครับสิฮอดร้อยแล้วครับ ชั่วโมงการรับชมก็อยู่ประมาณพันกว่าพี่น้องกับการเข้าถึงก็สองพันกว่าครับ ก็ถือว่า โอเคครับแต่ก็ แต่แต่ยอดวิว หลักสิบพี่น้อง หลักร้อยก็นับได้เลยครับบ่จักคลิป แต่ก็ ถามว่าท้อบ่ก็ก็ท้อครับพี่น้องแต่ก็บ่ถอยครับ สู้ครับพี่น้องสู้เพราะว่าเฮามาไกลแล้วครับคนอื่นเขาก็ยังเฮ็ดได้ เฮาก็คนคือกัน ต้องเฮ็ดให้ได้ครับพี่น้องสู้ๆไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้ก็ ซอย เบิ่งคลิปให้จบนำเด้อครับพี่น้องก็จะได้ก็ขอบคุณหลายๆครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมแน่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณครับ